เสน่ห์ไม่ใช่เรื่องของโชคหรือหน้าตาเพียงอย่างเดียว แต่เป็นเรื่องของการวางตัวอย่างเข้าใจมนุษย์ คนที่น่าดึงดูดจริง ๆ คือคนที่เข้าใจอารมณ์ เข้าใจการสื่อสาร และเข้าใจจังหวะของตัวเอง เสน่ห์ที่แท้จริงไม่จำเป็นต้องดึงดูดทุกคน แต่ดึงดูดคนที่ใช่อย่างเป็นธรรมชาติ หนึ่ง หยุดพยายามให้คนชอบแล้วเริ่มชอบตัวเองก่อน คนที่มีเสน่ห์สูงจะไม่เร่งให้ใครยอมรับ เพราะเขายอมรับตัวเองได้แล้ว จิตวิทยาเรียกสิ่งนี้ว่า self acceptance energy คนที่รู้สึกดีกับตัวเองจะเปล่งพลังบางอย่างที่คนอื่นสัมผัสได้ คุณพยายามเป็นคนน่ารักกับทุกคน ยิ้มมากขึ้น พูดดีขึ้น ไม่ขัดใจใคร เพียงเพราะคุณอยากเป็นที่รัก แต่ในจิตวิทยากลับพบว่า คนที่พยายามให้ทุกคนชอบมักเสน่ห์ลดลง ในขณะที่คนที่ยอมรับตัวเองกลับน่าดึงดูดกว่า เพราะเสน่ห์แท้จริงไม่ได้เริ่มจากการเอาใจคนอื่น แต่มาจากการอยู่กับตัวเองอย่างสบายใจก่อนต่างหาก คนที่รักตัวเองเท่ากับส่งพลังว่า ฉันมีคุณค่าในตัวเองอยู่แล้ว จิตวิทยาเรียกสิ่งนี้ว่า self acceptance energy คือพลังของคนที่ไม่ต้องขอการอนุมัติจากใคร ไม่ต้องเปลี่ยนตัวเองเพื่อให้ถูกรัก เพราะเขารักตัวเองก่อนแล้ว พลังนี้เป็นเสน่ห์ลึกมาก เพราะมันส่งต่อความมั่นคงทำให้คนรอบข้างรู้สึกว่า อยู่ใกล้แล้วไม่ต้องพยายาม อยู่ด้วยแล้วรู้สึกปลอดภัย เขาไม่ตัดสินเรา เพราะเขาก็ไม่ตัดสินตัวเอง ต่อมา หยุดวิ่งตามคำชื่นชม แอนเสน่ห์จะเดินเข้ามาเอง เมื่อคุณหยุดตั้งเป้าว่าเขาต้องชอบเรา แล้วเปลี่ยนมาโฟกัสว่า เราชอบตัวเองในเวอร์ชันนี้หรือยัง คุณจะเริ่มรู้สึกเป็นอิสระ ไม่ต้องประดิษฐ์ ไม่ต้องเสแสร้ง และความเป็นธรรมชาตินี่แหละ คือสิ่งที่ดึงดูดคนจริง ๆ คนที่น่าหลงใหลไม่ใช่คนที่พยายามมากที่สุด แต่คือคนที่เป็นตัวเองแบบไม่ขอโทษใคร ต่อมา การรักตัวเอง เท่ากับกรองคนที่ไม่ควรอยู่ในชีวิตได้ดีขึ้น คนที่พยายามให้ทุกคนชอบ มักยอมทนกับคนที่ไม่เห็นคุณค่าตัวเอง แต่ถ้าคุณเริ่มชอบตัวเองพอ คุณจะไม่ฝืนอยู่ในที่ที่ทำให้รู้สึกด้อย ไม่ลดตัวเพื่อให้ได้ความรัก และไม่ต้องเสียพลังไปกับคนที่ไม่เห็นคุณค่าคุณ ซึ่งทั้งหมดนี้จะทำให้คุณน่าดึงดูดขึ้น โดยไม่ต้องใช้คำพูดใด ๆ ต่อมา เสน่ห์จริงไม่ต้องขายตัวเอง แค่เป็นตัวเอง คนที่พยายามให้คนชอบจะพูดมากเกินไป โอ้อวดมากเกินไป หรือปรับตัวจนหลุดจากตัวตน ในขณะที่คนที่ชอบตัวเองอยู่แล้ว จะนิ่งแต่ทรงพลัง เขาไม่ต้องพูดว่าเขาคือใคร เพราะทุกการกระทำและน้ำเสียงมันบอกอยู่แล้ว จิตวิทยาเรียกสิ่งนี้ว่า authentic presence พลังเงียบที่สะท้อนจากคนที่เป็นมากกว่าพยายาม ต่อมา ฝึกชอบตัวเองยังไงให้เสน่ห์เพิ่มแบบไม่ต้องฝืน เริ่มจากยอมรับในข้อดีของตัวเอง ไม่ต้องถ่อมตลอด เลิกพูดกับตัวเองด้วยคำพูดลบเช่น เราคงไม่ดีพอ อยู่กับคนที่เสริมพลังไม่ใช่คนที่ทำให้รู้สึกผิดกับความเป็นตัวเอง ทำสิ่งที่เรารู้สึกภูมิใจแบบเงียบๆ เช่น ช่วยเหลือใครบางคนโดยไม่ต้องบอก เวลาส่องกระจกให้มองด้วยแววตาแบบเพื่อนมากกว่าผู้พิพากษา ฉะนั้นคุณไม่จำเป็นต้องให้ทุกคนชอบคุณ และที่จริงมันเป็นไปไม่ได้ด้วยซ้ำ แต่คุณสามารถเปลี่ยนพลังของตัวเองได้ทันที ด้วยการเริ่มชอบตัวเองก่อน และเมื่อคุณอยู่กับตัวเองได้อย่างสบายใจ คุณจะกลายเป็นคนที่ใครก็รู้สึกดี โดยที่ไม่ต้องพยายามอะไรเลย ต่อมา สอง พูดให้น้อยลงแต่ฟังให้ลึกขึ้น เสน่ห์ไม่ได้มาจากคำพูดเยอะ แต่มาจากความเข้าใจลึก การฟังอย่างตั้งใจ and active listening ทำให้คู่สนทนารู้สึกปลอดภัยและถูกมองเห็น ในโลกที่ทุกคนอยากเปล่งเสียง คนที่เงียบแต่เข้าใจลึกกลับน่าดึงดูดกว่าอย่างน่าประหลาดใจ จิตวิทยาเผยว่า คนที่ฟังเป็น ฟังอย่างตั้งใจ มักถูกมองว่ามีเสน่ห์ มีวุฒิภาวะแอนน่าเชื่อถือ เพราะเสน่ห์ไม่ได้มาจากการพูดเก่งเสมอไป แต่มาจากพลังเงียบที่ทำให้คุณรู้สึกว่าคุณเข้าใจเขาจริงๆ โดยไม่ต้องพูดมาก การฟังลึกทำให้คนรู้สึกว่ามีตัวตน จิตวิทยาความสัมพันธ์ระบุว่า คนส่วนใหญ่ไม่ต้องการคำแนะนำ แต่ต้องการคนที่ฟังเขาโดยไม่ตัดสิน เมื่อคุณฟังอย่างตั้งใจ ไม่ขัด ไม่แทรก คนตรงหน้าจะรู้สึกว่าเขาสำคัญ เขาได้รับการยอมรับ สิ่งนี้ทำให้เขาเปิดใจมากขึ้น และความสัมพันธ์ก็ลึกขึ้นอย่างเป็นธรรมชาติ พูดน้อยเท่ากับทรงพลังของความมั่นคง ในทางจิตวิทยาพฤติกรรม and behavioral psychology คนที่พูดเยอะเกินไป มักสะท้อนความตื่นตัวหรือไม่มั่นใจ ในขณะที่คนที่พูดน้อยแต่ชัดเจน จะดูนิ่ง มีพลัง พฤติกรรมแบบนี้เรียกว่า quiet confidence คือเสน่ห์ของคนที่ไม่ต้องเสียงดัง แต่มีน้ำหนักทุกครั้งที่เปิดปากพูด คนพูดเก่งอาจได้ความสนใจ แต่คนฟังเก่ง มักเป็นคนที่ใครๆไว้ใจเวลามีเรื่องสำคัญ เพราะเขาไม่ตัดสิน ไม่แย่งซีน ไม่ด้วนสรุป ในจิตวิทยาเรียกว่า deep listening คือการฟังด้วยใจ ไม่ใช่แค่ฟังเพื่อตอบ ซึ่งเป็นเสน่ห์ที่ลึกและจริงกว่าการพูดเก่งหลายเท่า การฟังลึกทำให้คนรอบข้างกล้าแสดงตัวตน เพราะเขารู้ว่าคุณไม่ขัด ไม่แทรก ไม่ตัดสิน สิ่งนี้ทำให้บทสนทนาปลอดภัย และทุกคนอยากอยู่ใกล้คนแบบนี้มากขึ้น เพราะเสน่ห์ของคนที่น่าอยู่ใกล้ คือคนที่ทำให้เรากล้าเป็นตัวเอง
ต่อมา วิธีฝึก พูดให้น้อยลง ฟังให้ลึกขึ้นอย่างมีสไตล์ หยุด หนึ่งถึงสอง วินาทีก่อนตอบทุกครั้ง เพื่อให้คำตอบมีน้ำหนัก สบตาขณะฟังและพยักหน้าเบาๆ เพื่อแสดงว่าฉันอยู่กับคุณตรงนี้ ใช้ประโยคสะท้อนใจ ฉะนั้น เสน่ห์ที่ลึกที่สุดไม่ได้อยู่ที่คำพูดที่สวยงาม แต่อยู่ที่พลังเงียบที่ทำให้คนกล้าพูดกับคุณอย่างเป็นตัวเอง พูดให้น้อยลงแอนฟังให้ลึกขึ้น ไม่เพียงทำให้คุณดูน่าดึงดูดขึ้น สิบ เท่า แต่ยังทำให้คุณเป็นคนที่ใครก็รู้สึกดี โดยที่ไม่ต้องพยายามอะไรเลย
สาม ใช้ภาษากายอย่างมั่นใจแต่ไม่ก้าวร้าว สบตาแบบไม่จ้อง แขนไม่กอดอก น้ำเสียงมั่นคงไม่รีบเร่ง สิ่งเหล่านี้สะท้อนว่าเรามั่นคงภายใน ซึ่งเป็นเสน่ห์แบบเงียบที่ทรงพลัง คุณอาจเคยเห็นบางคนแค่เดินเข้ามาในห้องก็รู้สึกอยากฟังอยากเข้าใกล้ ทั้งที่เขายังไม่พูดอะไรเลย นั่นคือเสน่ห์จากภาษากาย ไม่ใช่ความสวยหรือหล่อ แต่คือพลังจากท่าทางการยืน การสบตาและการเคลื่อนไหว ที่มั่นใจแต่ไม่แข็งกร้าว สงบนิ่งแต่ไม่เย็นชา และในจิตวิทยานี่คือหนึ่งในวิธีวางตัวให้มีเสน่ห์แบบลึกที่สุด ภาษากายที่มั่นใจเท่ากับสื่อสารได้โดยไม่ต้องพูด กว่า ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ของการสื่อสารมนุษย์มาจาก non-verbal communication นั่นแปลว่าคนจะรู้สึกถึงตัวตนของคุณจากสิ่งที่คุณไม่ได้พูด ท่าทางเปิดไม่กอดอกยืดหลังเล็กน้อยไม่งอตัว ทั้งหมดนี้สื่อถึงความมั่นใจในตัวเอง และเมื่อคุณยืนอยู่กับตัวเองได้ คนก็จะรู้สึกอยากอยู่ใกล้ ต่อมา มั่นใจก้าวร้าว หลายคนเข้าใจผิดว่า ถ้าจะมั่นใจต้องดูแข็งแรงเด่นชัด จ้องตาแรง แต่จิตวิทยาการสื่อสารบอกว่า ความมั่นใจที่แท้จริงคือตัวตนที่นิ่งเป็นธรรมชาติโดยไม่ข่มใคร คนที่มั่นใจแบบมีเสน่ห์จะสบตาอย่างอ่อนโยนไม่จ้องแข็ง เดินช้าไม่รีบร้อนแต่มีจังหวะ ใช้มือประกอบการพูดเล็กน้อยเพื่อเสริมพลังให้คำพูด ไม่บุกรุกพื้นที่ของคนอื่น สิ่งเหล่านี้สร้างความรู้สึกปลอดภัยและดึงดูดในเวลาเดียวกัน ต่อมาพลังของความนิ่งมากกว่าการขยับเยอะ คนที่เคลื่อนไหวตลอดเวลาหรือแตะแน่บ่อยๆ ขยับแขนขาไปมามักถูกตีความว่าไม่มั่นคงหรือประหม่าในขณะที่คนที่นิ่งมีจังหวะ และใช้ภาษากายอย่างมีเจตนาจะดูมั่นใจ ดูควบคุมตัวเองได้ และดูมีพลังเงียบที่น่าสนใจ ในจิตวิทยาเรียกสิ่งนี้ว่า grounded presence คือการส่งพลังผ่านความนิ่ง ไม่ใช่แค่การเคลื่อนไหว ภาษากายเท่ากับส่งพลังว่าฉันมั่นใจในคุณเช่นกัน ไม่ใช่แค่แสดงว่าคุณมั่นใจในตัวเอง แต่ภาษากายยังส่งพลังว่าคุณให้เกียรติคนตรงหน้า การโน้มตัวเล็กน้อยเวลาฟัง การพยักหน้าขณะฟัง การสบตาขณะพูดแล้วเบาแววตา ทั้งหมดนี้ทำให้คนรู้สึกว่าเขามีความหมาย และนี่คือเสน่ห์ที่ลึกซึ้งกว่าการแต่งตัวหรือหน้าตาใด ๆ ฉะนั้นเสน่ห์ที่ทำให้คนอยากฟังคุณอยากอยู่ใกล้คุณ ไม่ใช่เพราะคุณพูดเก่ง แต่มาจากพลังของภาษากายที่มั่นใจแต่ไม่แข็ง จิตวิทยาบอกเราว่าคนจะรู้สึกดีต่อคุณในไม่กี่วินาทีแรก และนั่นมักเกิดจากสิ่งที่คุณไม่ได้พูด ดังนั้นถ้าคุณอยากมีเสน่ห์ขึ้น สิบ เท่า ให้เริ่มที่ท่าทางของคุณก่อนแม้แต่จะเอ่ยคำแรก
สี่. มีจุดยืนแบบนุ่มนวล soft assertiveness เสน่ห์ไม่ใช่ความเงียบเฉย หรือการยอมตาม แต่คือการพูดสิ่งที่คิดด้วยความสุภาพและมั่นคง คนที่มีจุดยืนชัดเจนโดยไม่ก้าวร้าว จะดูน่าเคารพและน่าดึงดูด บางคนยอมตามทุกอย่างเพราะไม่อยากขัดใจ บางคนกลับแข็งกร้าวเกินไปเพราะกลัวจะถูกมองว่าอ่อนแอ แต่เสน่ห์ที่ลึกและทรงพลังที่สุดในทางจิตวิทยา คือ คนที่มีจุดยืน แต่รู้จักวางจุดยืนนั้นอย่างนุ่มนวล เพราะความมั่นคงไม่ได้ต้องตะโกน และความอ่อนโยนไม่ได้แปลว่าอ่อนแอ จุดยืนแบบนุ่มนวลคืออะไร คือการที่คุณรู้ว่าคุณต้องการอะไร คิดอย่างไร เชื่อแบบไหน แต่เลือกแสดงออกอย่างเคารพคนอื่น ไม่ใช้พลังกดใคร ไม่เถียงแต่ชัดเจน ไม่แข็งแต่มั่นคง ไม่ยอมทุกอย่างแต่พูดอย่างสุภาพ ในจิตวิทยาเรียกภาวะนี้ว่า assertiveness คือความกล้าพูดความจริงโดยไม่ละเมิดสิทธิหรือความรู้สึกของคนอื่น จุดยืนเท่ากับเสน่ห์ของคนที่ไม่ไหลตามแรงกดดัน คนที่มีเสน่ห์มักมีแกนในของตัวเอง ไม่ต้องเห็นด้วยกับทุกคน ไม่ต้องเปลี่ยนตัวเองเพื่อให้ถูกรัก แต่เขารู้ว่าเมื่อไหร่ควรพูด เมื่อไหร่ควรนิ่ง และสามารถปฏิเสธอย่างอ่อนโยน โดยไม่ทำร้ายความสัมพันธ์ สิ่งนี้สร้างพลังใจกลางที่มั่นคง และนั่นคือเสน่ห์ที่คนรอบข้างรู้สึกได้ทันที ห้า. สร้างความสงบในตัวเองก่อนเข้าไปในวงสนทนา จิตวิทยาบอกว่า พลังงานของเราลากอารมณ์ของคนอื่นไปด้วย คนที่สงบนิ่ง ยิ้มอ่อนๆ ไม่รีบเร่ง จะดึงดูดคนอื่นโดยไม่รู้ตัว คุณเคยรู้สึกไหมว่า บางคนแค่เดินเข้ามาในห้อง ก็ทำให้บรรยากาศ นิ่ง อบอุ่น และเบาสบาย เขาอาจไม่ได้พูดเก่ง ไม่ได้เด่นที่สุด แต่เขามีพลังสงบที่ทำให้ใครๆ ก็อยากเข้าใกล้ ในจิตวิทยาเรียกสิ่งนี้ว่า พลังแห่งความสงบที่ถ่ายทอดผ่านตัวตน Calm Presence และนี่คือหนึ่งในเทคนิคสำคัญของการวางตัวให้มีเสน่ห์แบบเงียบๆ โดยไม่ต้องพยายาม ความสงบภายในเท่ากับส่งพลังน่าดึงดูดแบบไร้คำพูด ก่อนคุณจะเอ่ยคำแรกในวงสนทนา คนอื่นรู้สึกได้แล้วว่า คุณสงบหรือสั่นไหว เพราะอารมณ์ภายในของคุณจะแสดงออกผ่านน้ำเสียง แววตา การยืน และภาษากาย คนที่สงบภายในจะพูดชัดแต่ไม่รีบ จะฟังด้วยความตั้งใจ และจะไม่กลัวความเงียบ ทั้งหมดนี้ทำให้เขาดู มั่นคง น่าไว้วางใจ และมีเสน่ห์ลึก คนที่สงบทำให้คนรอบข้างรู้สึกปลอดภัย จิตวิทยาความสัมพันธ์ระบุว่า คนจะผูกพันกับคนที่เขารู้สึกสงบเมื่ออยู่ใกล้ ถ้าคุณเข้าไปในวงสนทนาด้วยความตึง เครียด หรือพยายามมากเกินไป บรรยากาศจะพลอยตึงตาม แต่ถ้าคุณสงบนิ่ง ไม่รีบ ไม่แข่ง คุณจะกลายเป็นเหมือนศูนย์กลางพลังบวกเงียบๆ ที่คนอยากอยู่ใกล้ เพราะมนุษย์ดึงดูดกับคนที่ทำให้เขารู้สึกดีแบบไม่ต้องเกร็ง เสน่ห์ไม่เริ่มที่คำพูด แต่เริ่มที่พลังภายใน ก่อนจะเลือกว่าจะพูดอะไร ให้เช็คว่าใจคุณนิ่งพอหรือยัง ถ้าคุณกลัวการถูกปฏิเสธ คุณจะพูดมาก ถ้าคุณอยากเป็นที่ยอมรับคุณจะรีบแสดงตัว แต่ถ้าคุณนิ่ง สงบ และยอมรับตัวเอง คุณจะพูดน้อยลงแต่ชัดขึ้น และนั่นคือจุดเริ่มต้นของเสน่ห์ที่แท้จริง
หก ใช้ความลึกลับอย่างมีจังหวะ ไม่จำเป็นต้องเล่าให้หมดทุกเรื่อง เสน่ห์บางอย่างอยู่ที่การรู้ว่าจะพูดแค่ไหน คนจะสนใจในสิ่งที่ยังไม่ได้เปิดเผยทั้งหมด นี่คือหลักของ Intrigue Psychology หรือเสน่ห์จากความน่าค้นหา เจ็ด เลือกใช้คำพูดให้ตรง แต่อ่อนโยน คนที่พูดตรงไปตรงมา แต่อ่อนโยน จะน่าฟังมากกว่าคนที่พูดหวานแต่ไม่จริง ความจริงใจที่ชัดเจนจะสร้างแรงดึงดูดที่ยั่งยืน แปด อย่าพูดแค่เรื่องตัวเอง ให้พูดสิ่งที่คนฟังรู้สึกมีคุณค่า การพูดสิ่งที่เชื่อมโยงกับใจของผู้ฟังเช่น คุณต้องเหนื่อยมากเลยช่วงนี้ ทำให้คนรู้สึกว่า คุณเข้าใจเขา และนั่นคือเสน่ห์สูงสุดของการสื่อสาร เก้า เว้นวรรคในคำพูดเพื่อสร้างพลังเงียบ การหยุดชั่วครู่ก่อนตอบไม่ใช่แค่สร้างจังหวะที่ดูมั่นใจ แต่ยังทำให้คำพูดของเรามีน้ำหนักมากขึ้น จิตวิทยาเรียกสิ่งนี้ว่า power pause สิบ อย่ากลัวที่จะอยู่เฉยๆ แล้วปล่อยให้คนเข้ามาหา เสน่ห์บางอย่างไม่ได้เกิดจากการเข้าหา แต่จากการวางตัวให้น่าค้นหา ความสงบที่ไม่พยายามเรียกร้องทำให้เราน่าสนใจมากกว่าการพยายามมากเกินไป สรุปให้ฟังว่า คนที่มีเสน่ห์ที่สุด ไม่ใช่คนที่พยายามทำให้คนอื่นรัก แต่คือคนที่วางตัวแบบที่เขารักตัวเองได้ทุกวัน จิตวิทยาของเสน่ห์ คือการเข้าใจพลังของความนิ่ง ความมั่นใจแบบไม่ต้องแสดง และการเชื่อมโยงกับคนอื่นอย่างจริงใจ แค่เปลี่ยนวิธีวางตัว เสน่ห์ของคุณอาจเพิ่มขึ้นไม่ใช่แค่สิบเท่า แต่ไม่มีขีดจำกัดเลยก็ได้